จงเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นบอกว่าดี สวัสดีค่ะ ฟ้าใสชนชนกบุญนนท์เทพีนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทบุคลากรค่ะ วันนี้ฟ้าใสจะมาเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมสืบสานประเพณีไทย อย่างประเพณีลอยกระทงกัน ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ ณ ลานเพลินตา หน้าอาคารไทยบุรี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ หนึ่งในนั้นคือการประกวดเทพีนพมาศค่ะ มีทั้งในรูปแบบของเออบุคลากร นักศึกษา แล้วก็มีเลดี้บอยด้วย รับประกันความสวย ความงาม และความสนุกสนานแน่นอนค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวชมงานได้ หรือจะมาประกวด แล้วก็ร่วมเป็นสีสันในงานกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เจอกันที่ลานเพลินตามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในงานประเพณีลอยกระทงค่ะ